สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง KOMNA Channel ครับ คลิปนี้ครับภาคพิเศษโตเกียวรีเวนเจอร์จดหมายจากบาจิ EP ที่ 6 ครับ เริ่มต้นขึ้นมาตอนนี้ครับ อยู่ที่โรงเรียนครับจิฟุยุกับทางด้านริวเซเนี่ยก็มีการเล่นกีฬากันอยู่ครับเตะฟุตบอลแข่งกันนั่นเองครับ และประเด็นคือ จิฟุยุมันกากหรือว่าริวเซมันเก่งนะครับ เพราะว่า2คนนี้เตะบอลกันเนี่ยปรากฏว่าสกอร์โคตรห่างครับ จบลงด้วยการที่ริวเซสามารถเอาชนะไปได้ 32 ประตูต่อ 0 ครับ 32 ประตูต่อ 0 แม่เจ้านี่เล่นบอลหรือเป่ากบกันวะเนี่ยสกอร์มันจะห่างอะไรกันเบอร์นั้นนะ และตอนนี้ครับก็มีเพื่อนๆของจิฟุยุเนี่ยบอกว่าบาจิเนี่ยกำลังตามหาจิฟุยุอยู่พอรู้ดังนั้นครับจิฟุยุก็เลิกเล่นบอลแล้วก็รีบวิ่งไปหาคุณบาจิทันทีครับจิฟุยุรู้สึกว่าเฮ้ยคุณบาจิอุตส่าห์ถามหาเราเนี่ยมันจะต้องมีเหตุด่วนเหตุร้ายอะไรเกิดขึ้นแน่ๆครับและแล้วครับจิฟุยุพอไปพบเจอกับบาจิครับก็ได้รับรู้ครับว่าบาจินั้นคะแนนสอบคือโคตรห่วยครับบางวิชาได้0คะแนนนะครับบางวิชาได้12คะแนนมั่ง9คะแนนมั่ง3คะแนนมั่ง30คะแนนมั่งนะ คะแนนคือน้อยจัดเนี่ยผมระดับสติปัญญานี่เรียกได้ว่าน้องๆโนบิตะเลยทีเดียวเชียวนะบาจีก็มีการบอกครับว่าถ้าเขาสอบซ่อมสัปดาห์หน้าไม่ผ่านเนี่ยเขาจะต้องเรียนเสริมพิเศษตลอดช่วงปิดเทอมฤดูร้อนนะเขาไม่อยากจะให้มันเป็นแบบนั้นเลยนะแล้วถ้าเกิดว่าเขาต้องเรียนเสริมเนี่ยมันจะทำให้เขานั้นไม่สามารถไปร่วมชุมนุมฤดูร้อนของโตมันได้อีกด้วยนะเขาก็เลยอยากจะขอให้จิฟุยุเนี่ยมาช่วยติวเขาให้หน่อยจิฟุยุก็บอกครับว่าตัวเขาเนี่ยจริงๆแล้วก็ไม่ได้ถึงกับเรียนเก่งอะไรมากมายที่จะมาติวให้กับคุณบาจิได้หรอกนะครับจิฟุยุก็มีการเสนอชื่อคนอื่นนะครับว่าเนี่ยลองให้คนนู้นติวให้ดีไหมให้คนนี้ติวให้ดีไหมครับแล้วเจ้าจิฟุยุเนี่ยก็มีการจินตนาการขึ้นมานะครับว่าเอ๊ะหรือว่าจะให้ริวเซเนี่ยมาติวคุณบาจิดีแต่ทันใดนั่นเองครับจิฟุยุที่ไม่ชอบขี้หน้าริวเซเป็นทุนเดิมอยู่แล้วครับจิฟุยุก็รู้สึกว่าไม่เอาดีกว่าครับผมยอมไม่ได้นะถ้าจะให้ริวเซเป็นคนมาติวคุณบาจิเนี่ยจิฟุยุขอติวให้กับคุณบาจิเองดีกว่าครับเขาประกาศเลยครับว่าเขาเนี่ยจะใช้ทั้งจิตวิญญาณและเดิมพันชีวิตในการติวให้กับบาจิเลยล่ะครับ <laughs> ต้องประกาศขนาดนั้นเลยนะและจิฟุยุเนี่ยก็ช่วยติวให้กับบาจิอย่างมุ่งมั่นทุ่มเทกันแบบสุดๆครับเรียกได้ว่าติวกันแบบว่า2คนนี้นี่คือขอบตาดำแทบไม่ได้หลับไม่ได้นอนกันเลยทีเดียวเชียวครับแล้วก็จะมีอยู่ตอนนึงครับที่เด็กนักเรียนกำลังติวกันอยู่เนี่ยคุณครูเขาก็เดินเข้ามาในห้องแล้วก็มีการแซวๆนะครับว่าต่อให้มาติวกันขนาดนี้เนี่ยแต่ยังไงแล้วเนี่ยบาจิก็คงต้องมาเรียนพิเศษในช่วงปิดเทอมฤดูร้อนอยู่ดีนะซึ่งก็เป็นคำพูดที่ทำให้2คนนี้เนี่ยต้องมุ่งมั่นทุ่มเทในการติวมากยิ่งขึ้นไปอีกครับตอนนี้บาจิคือเครียดมากครับผมไม่ได้หลับไม่ได้นอนจนอาการหงุดหงิดกันแบบสุดๆครับในระหว่างที่เขาเดินอยู่ข้างนอกเนี่ยเขาก็ได้พบเจอดราเก้นกับไมกี้ตัวปลอมเนี่ยกำลังโดนคนอื่นรังแกอยู่ครับบาจิได้ทีก็เลยอาละวาดซะเลยครับต่อยไอคนที่รังแกดราเก้นและไมกี้ตัวปลอมไปตึงๆซะหนึ่งดอกครับล่วงอะไรกันไปครับแต่บาจิก็บอกว่าเฮ้ยเขาเนี่ยไม่ได้ตั้งใจที่จะมาช่วยไอพวกตัวปลอมนี่หรอกนะ เขาต่อยเพราะว่าตอนนี้บาจิเครียดเว้ยบาจิเนี่ยไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลยนะต้องต่อยคนระบายอารมณ์ซะหน่อยนะและตอนนี้เนี่ยได้ต่อยคนแล้วบาจิก็เริ่มที่จะอารมณ์ดีขึ้นมาเริ่มที่จะโล่งขึ้นมาแล้วล่ะครับและในที่สุดครับบาจินั้นก็สามารถทำคะแนนสอบได้ออกมาอย่างดีครับปรากฏว่าในที่สุดบาจิก็สอบซ่อมผ่านแล้วนั่นเองนะเวลาผ่านไปในช่วงเวลากลางคืนครับตอนนี้เราจะเห็นว่าริวเซเนี่ยอยู่ดีๆก็โดนกลุ่มคนมาลายล้อมครับริวเซก็บอกครับว่าเอ้ยอย่ามาทำอย่างนี้สิฉันกลัวหมดแล้วนะถ้าเกิดว่าพวกนายเป็นติ่งหรือเป็น FC ฉันเนี่ยช่วยมากันแบบดีๆช่วยมาแบบ friendly หน่อยสิและภาพก็ตัดไปที่จิฟุยุครับโดยที่เรายังไม่รู้แน่ชัดนะครับว่าริวเซกับคนพวกนี้เนี่ยลงเอยยังไงกันแน่นะทางด้านจิฟุยุที่เดินอยู่ตามท้องถนนเนี่ยครับดูว่าจิฟุยุเนี่ยกำลังโดนเล็งเล่นงานอยู่ครับแต่ก็ปรากฏว่าจิฟุยุนี่คือฝีมือดีอยู่แล้วครับใครที่จะมาเล็งเล่นงานจิฟุยุเนี่ยจิฟุยุก็อัดศัตรูลงไปได้อย่างง่ายดายครับจิฟุยุเองก็เรียกว่ามีการดีใจนิดนึงนะครับผมที่เขาเองเนี่ยก็เรียกว่าเป็นคนที่พอที่จะโด่งดังแล้วก็มีชื่อเสียงขึ้นมาบ้างแล้วนั่นเองครับถึงได้โดนคนอื่นหมายหัวนะแต่จิฟุยุนั้นก็ได้รับคำเตือนจากนักเลงพวกนี้นะครับว่าตอนนี้เนี่ยพวกจิฟุยุเนี่ยโดนจ้องเล่นงานจากแก๊งโยซึยะไคดันแล้วละจิฟุยุก็มีการมาปรึกษากับคุณบาจิครับดูว่าตอนนี้เนี่ยพวกจิฟุยุเนี่ยครับโดนตั้งค่าหัวแล้วนั่นเองครับแล้วบาจิก็มีการถามจิฟุยุครับว่าได้เห็นริวเซบ้างหรือเปล่านะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยริวเซเนี่ยไม่มาโรงเรียน1สัปดาห์แล้วนะแถมยังไม่มีใครสามารถติดต่อริวเซได้อีกด้วยจิฟุยุก็เลยเป็นกังวลนะครับว่าเอ๊ะหรือว่าเจ้าริวเซเนี่ยจะโดนแก๊งโยซึยะไคดันเนี่ยลักพาตัวไปแล้วหรือเปล่าอะนะจิฟุยุนั้นไปที่บ้านริวเซเขาได้พบเจอกับแม่ริวเซครับแม่ริวเซก็เลยพาจิฟุยุเนี่ยขึ้นไปที่ห้องริวเซครับแต่ก็ปรากฏว่าในห้องนี้เนี่ยก็โล่งโจ้งครับผมไม่มีคนอยู่ริวเซเองก็ไม่อยู่ครับจิฟุยุพยายามจะหาริวเซอยู่นะครับก็มีการเปิดตู้เสื้อผ้าครับแต่พอเปิดตู้เสื้อผ้าเนี่ยเขาก็ได้พบเจอชุดประจำแก๊งโยซึยะไคดันกันซะอย่างนั้นครับทำให้จิฟุยุเองก็พอเข้าใจแล้วครับว่าเดิมทีเจ้าริวเซเนี่ยก็เคยอยู่แก๊งโยซึยะไคดันเหมือนกันนั่นเองทำให้จิฟุยุเองก็เริ่มสงสัยนะครับว่าริวเซเนี่ยอาจจะโดนแก๊งโยซึยะไคดันลักพาตัวไปจริงๆก็ได้อะนะและบทนี้ก็คือเรื่องราวในคลิปนี้ครับกับจดหมายจากบาจิใน EP ที่ 6 ครับก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมซื้อหมูเค็มหมูฝอยที่เพจเราขายด้วยนะจ๊ะฝากอุดหนุนกันด้วยนะครับทุกคนซื้อไปรับรองอร่อยไม่ผิดหวังจ้า